ตำบลหนองเลิง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ตั้งอยู่ทิศตะวันตกของที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬ ไปทางจังหวัดหนองคาย ตามถนนหมายเลข 212 ห่างจากตัวจังหวัดบึงกาฬ 39 กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ 53.70 ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศ เป็นพื้นที่ราบลุ่มสลับกับเนิน ลักษณะหมู่บ้านอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ จำนวน 6 หมู่บ้าน และอีก 7 หมู่บ้านกระจายอยู่ตามพื้นที่ตำบลหนองเลิง เขตพื้นที่ติดต่อทิศเหนือ ติดต่อกับเขตพื้นที่ตำบลหอคำ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ทิศใต้ ติดต่อกับเขตพื้นที่ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ทิศตะวันออก ติดต่อกับเขตพื้นที่ตำบลโนนสว่าง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ทิศตะวันตก ติดต่อกับเขตพื้นที่ตำบลโนนศิลา อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ มีประชากรทั้งสิ้น 6,237 คน แยกเป็น ชาย 3,048 คน หญิง 3,189 คน ผลการพัฒนาตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความมั่นคงทางอาหาร มีแหล่งอาหารที่เพียงพอ ครัวเรือนในตำบลมากกว่าร้อยละ 90 มีการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษเพื่อบริโภคภายในครัวเรือน มีการแบ่งปันอาหารในชุมชน ในตำบลได้ดำเนินโครงการสำหรับแบ่งปันอาหารระหว่างคนในตำบล ถนนสวนชุมชน ในพื้นที่หมู่ 4 ศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ตำบลหนองเลิง ด้านความมั่นคงในชีวิต การมีอาชีพและรายได้ คนในชุมชนมีอาชีพและมีรายได้เนื่องจากการประกอบอาชีพ ทำสวนยางพารา ปลูกปาล์มน้ำมัน เลี้ยงสัตว์ ทำสวนผลไม้ ปลูกผักสวนครัว แปรรูปอาหาร ทำไม้กวาดดอกหญ้า จักสานกระติบข้าวจากคล้า และการจักสานไม้ไผ่ ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีกลุ่มการผลิต กลุ่มการแปรรูป กลุ่มการตลาด สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนได้
กลุ่มจักสานกระติบข้าวบ้านคลองเค็มจ้า กลุ่มทอผ้าบ้านคลองเค็มค่ะ
ด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ด้วยการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน รวมทั้งได้รับการสนับสนุนจากส่วนราชการต่างๆ ในการช่วยเหลือครัวเรือนตกเกณฑ์ ด้านการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย การส่งเสริมอาชีพ และการส่งเสริมกิจกรรมลดรายจ่ายในครัวเรือน ความสามัคคีของคนในชุมชน มีกิจกรรมการซ่อมแซมบ้านให้ครัวเรือนยากจน ตกเกณฑ์ที่อยู่อาศัย ผู้ยากไร้ จากสภาองค์กรชุมชน กิจกรรมการพัฒนาพื้นที่สาธารณะอยู่เสมอ เช่น ทำความสะอาดถนน ซ่อมแซมสถานที่สาธารณะ บูรณะซ่อมแซมวัด การกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ของชุมชน ในตำบลมีกิจกรรมการพัฒนาในทุกหมู่บ้าน เนื่องในวันสำคัญต่างๆตลอดปี เช่น กิจกรรมจิตอาสา การพัฒนาแหล่งน้ำ การปลูกป่าชุมชน การพัฒนาถนน การจัดเวทีประชาคม จัดทำแผนพัฒนาตำบล จัดเวทีประชาคมเพื่อแก้ไขปัญหาทุกหมู่บ้าน การส่งเสริมการป้องกัน ลดละเลิกอบายมุขและยาเสพติด มีกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด การประชุมเพื่อให้ความรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้านแหล่งทุนชุมชน กองทุนชุมชนมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีเงินหมุนเวียน 2 ล้านบาท ในตำบลมีกองทุนหมู่บ้านจำนวน 13 กองทุน มีเงินลงทุน 27 ล้าน6แสนบาท กองทุนกขคจ.จำนวน 10 กองทุน มีเงินหมุนเวียนทั้งสิ้น 2 ล้าน8แสนบาท มีการทำทะเบียนรายงานผลการดำเนินงานของกองทุนรายปี การรับฝากเงิน กู้เงิน ปันผลให้แก่สมาชิก มีกิจกรรมสาธารณประโยชน์ทุกกองทุน ได้แก่การช่วยเหลือสาธารณภัย ทุนการศึกษา บำรุงศาสนา ฌาปนกิจสงเคราะห์ กิจกรรมจิตอาสาต่างๆ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติไปใช้ในการดำเนินชีวิต มีศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล มีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบจำนวน 5 หมู่บ้าน ด้านการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการขยะมูลฝอย การแยกขยะ การทำน้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหาร
ครับสวัสดีครับผมนายทองคำหัวดอนเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองเลิงเขตอันนี้ก็ผมก็อยู่บ้านสุขสำราญเศรษฐกิจพอเพียงครับ เฮ็ดด้วยทำเป็นอาหารเหลือจะกินก็ได้ให้พี่น้องป้องไปได้กินน้ำมีคามีสับปะรดต้นกล้วย ปลูกผสมผสานครับหน้าแล้งดินมันบ่แฉะก็ปลูกถั่วกินไปแต่ตำน้ำครับเดี๋ยวจากนี้ก็ได้ไปวัดไปว่าน้ำอยู่ครับ
เหลือกินก็แบ่งปันพี่น้อง ให้
ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา มีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆ เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาชุมชน มีการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ การเชื่อมโยงเครือข่าย เกิดประโยชน์ต่อสมาชิกและชุมชน มีเครือข่ายโอท็อปส่งเสริมด้านการตลาด การพัฒนาสินค้า เครือข่ายโคกหนองนาโมเดล ส่งเสริมการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน เครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เครือข่ายกองทุนกขคจ.เพื่อส่งเสริมแหล่งทุนในชุมชน